ทามะจะเล่นเกมในวันนี้นะคะกับ World of Warships ในฉบับมือใหม่แบบไข่ไข่หัดเล่น ไม่รู้ว่าจะเล่นเก่งพอที่จะชนะใจทุกคนได้หรือเปล่า ทุกคนก็สามารถมาเล่นตามทามะได้ด้วยการคลิกลิงก์ดาวน์โหลดใต้คลิปของทามะคลิปนี้ได้เลยนะคะ จิ้มจิ้มแล้วก็อย่าลืมกรอกโค้ดนะคะ จะสามารถรับสิ่งดีๆ ที่ทำให้ทุกคนสนุกมากยิ่งขึ้นกันได้ ส่วนตอนนี้ทามะจะมาลองเล่นกันแบบเบื้องต้นก่อน เริ่มจากเลือกเรือรบก่อน การเลือกเรือรบของเรานะคะ คือคนอื่นถ้าเขามีความรู้เรื่องเรือรบมากๆ มันก็จะมีข้อมูลต่างๆ ที่ละเอียดมากยิ่งขึ้นที่เราสามารถแบบว่าวางแผนการรบของเราได้ แต่ทามะเป็นไอดอลที่ชอบความสุ่มเสี่ยงและความตื่นเต้นเสมอค่ะ การเลือกเรือรบของเราทามะจะเลือกจากชื่อที่ทามะชอบที่สุดค่ะ <laughs> อย่างเช่นทุกคนดูชื่อตรงนี้ เรือรบพิฆาตน่าสนใจวะ อันนี้เรือรบลาดตระเวนมันคงจะไม่เหมาะกับคนอย่างทามะค่ะ เรือประจันบาน เรือประจันบานเท่มากเอาเรามาลองดูกันก่อนว่าเราเอาแบบไหน เราเอาแบบทดสอบให้กอจี้ดูไหมคะเฮ้ยแบบแค่นี้ก็พอ เป็นการรบแบบร่วมมือนะคะ เป็นการปะทะระหว่างทามะและหุ่นยนต์ผู้เก่งกาจเฮ้ยทุกคนดูภาพ เราจะเมาเรือไหม เราจะเมาเรือหรือเปล่า เฮ้ยเรือสวยมากอะ นี่คือมิคาสะของเรา เฮ้ยมันน่ากลัวกว่าที่คิดนะคะทุกคน มัน feel เหมือนเราอยู่ในหนัง อ้ายทางนั้นเหรอ นี่นี่นี่เร็วมาก ต้องดักหน้าไว้ โดนไหมไม่โดนนะไม่โดนนะ เฮ้ยทุกคนค่ะมันดูเดือดอ่ะ นี่มันเดือดกว่าที่คิดนั่นเนี่ย อันนี้ได้ไหม อันนี้เรืออะไร เรืออะไรไม่รู้แต่เราอยากแบบเฮ้ย เฮ้ยทำไมยิงโดนทำไมยิงโดน ทุกคน ฝีมือทำมาเองค่ะ อย่างเวลาเรายิงไปแบบนี้ต้องโอ้ยอยู่ก็ชนะว้าย <laughs> มันก็ไม่ยากนี่คะเอาแต่เริ่มจากเราต้องไม่เมาทะเลก่อนนะ เห็นไหมคะทุกคนจริงๆมันเล่นง่ายนะ ถ้าทำมาเล่นได้ทุกคนก็ต้องเล่นได้แล้วแหละ เพราะฉะนั้นโหลดค่ะ โหลดมาเล่นด้วยกัน อย่าลืมคลิกไปโหลดนะคะ ใครยังไม่ได้คลิกใครเพิ่งเข้ามาใหม่สวัสดีนะคะ GG ครับ GG easy แต่อันนี้จะเป็นแบบผู้เล่นปะทะผู้เล่นค่ะทุกคน ต้องคนแล้ว <laughs> เราเปลี่ยนเรือบ้างเดี๋ยวเป็นเรือพิฆาตดีไหม ลองสักหน่อยโอ้ยลายสวยมาก เท่งั้นเอาอันนี้แหละค่ะ เอ้ยแต่เรือนี้เราไม่เคยลอง แต่เรากลัวที่ไหนอ้าวโอ้ยโอ้ยเขาชน ทุกคนทำไมมันเดือดขนาดนี้อย่างกับดูหนัง ชนกันได้ด้วย ไอ้อย่ามาชนฉัน แล้วมันก็จะโดนชนแล้วอ้าย อ้าย ช่วยด้วย โอ้ยโอ้ยไม่ถึงไม่ถึงอ้าย ลืม อ้ายใครอ่ะ หันไม่ทัน อ้าต้องเป็นน้องตา น้องตา ซ่อมด่วน ช่วยด้วย เฮ้ยเขาจะหนีเรา โดนไหม โดนด้วยอ้าทุกคนคะเห็นไหม เย้ ก็จี้คนไหนยังไม่โหลดนะคะอย่าลืมลองคลิกดาวน์โหลดได้จากลิงก์ที่ทามาแปะไว้ให้นะคะในปักหมุดในแชทนี้หรือว่าใต้ description ใต้คลิปนี้ของทามะนะคะจะมีโค้ดให้ด้วยถ้ากรอกโค้ดนี้ก็จะได้รับทั้งเงินตั้งต้น มีอะไรดีๆเพิ่มเติมให้ทุกคนได้เล่นง่ายขึ้นแล้วก็ได้รับเรือด้วยแล้วก็มีอีกหลายอย่างเลยนะคะจะได้เป็น Premium Account ด้วยถึง7วันลองไปดูแถมยังมี mission พิเศษถ้าเล่นครบ15ครั้งก็จะได้ของรางวัลพิเศษพิเศษอีกจะได้อะไรทุกคนต้องลองไปเล่นให้ครบ15ครั้งกันดูนะคะจากลิงก์เชิญข้างใต้แล้วก็โค้ดข้างใต้คลิปของทามะนี้ใครได้แล้วมาอวดแคปมาอวดกันด้วยจุ๊บๆอย่าลืมโหลดนะ